เหรอศาลอาญานี่แหละเดี๋ยวจะดำเนินการให้มีการไต่สวนฉุกเฉินเพื่อจัดการเดินหน้าที่รายงานไป คือกลุ่มที่มีการบุกบ้านบิ๊กโจ๊กอันนี้จะโดนด้วยนะฮะพักกันครู่เดียวเรื่องของบิ๊กโจ๊กเนี่ยยังไม่จบแฉแล้วมีคนแฉนะแฉแล้วแฉอยู่แล้วจะแฉต่อไปเรื่องคันชิตเก็บเอาไว้ในใจยังไม่จบจริงๆบ้านห้าหลังก็ยังมีเรื่องอยู่และที่สำคัญมินนี่
ค่ะ
สาวคนนี้ที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแม่เว็บพนันไปไปมามามันไม่ใช่แค่นั้นสิฮะเพราะว่าเจ้าของตัวจริงของเว็บพนันอาจจะเป็น ตำรวจ
อุ๊ย
บ้านและสวนแฟร์ Living Festival งานแฟร์ที่รวมของแต่งบ้านเยอะที่สุดวันที่ 27 ตุลาคม ถึง 5 พฤศจิกายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี จองบูธโทร 0901978310
ชุมชนบ้านท่าระแนะ ตำบลหนองคันทรง จังหวัดตราด เป็นหมู่บ้านตั้งอยู่ริมคลองเจ๊ก บริเวณปากแม่น้ำตราด ที่ไหลออกสู่อ่าวทะเลตราด ชาวบ้านส่วนใหญ่เลี้ยงชีพด้วยการทำประมงและทำสวนผลไม้ ชุมชนแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ป่าชายเลน อายุเก่าแก่กว่า 200 ปี บนพื้นที่ป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์กว่า 2,000 ไร่แห่งนี้ มีความมหัศจรรย์ที่เกิดจากธรรมชาติซ่อนอยู่ นั่นคือลานตะบูน นั่งเรือเพลินๆ ชมความสมบูรณ์ของป่าโกงกาง เพียง 30 นาทีก็จะถึงป่าตะบูนเก่าแก่ ที่บรรยากาศร่มรื่น ความครึ้มของป่าทำให้แดดทอแสงลอดเข้ามา ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในป่าดึกดำบรรพ์ ความตื่นตาอยู่ที่รากของต้นตะบูนที่แผ่เป็นลานกว้างอย่างน่าอัศจรรย์ โดยรากของแต่ละต้นเลื้อยถักทอเป็นคลื่นสารกันอยู่บนผิวดิน กลายเป็นลานตะบูน ซึ่งถ้าใครได้มาเห็นด้วยตาตัวเองแล้ว คงจะรู้สึกคล้ายๆกันว่าช่างลึกลับราวกับป่าในเทพนิยาย นอกจากลานตะบูนแล้วที่ชุมชนบ้านท่าระแนะยังมีชาร้อยรู ชาสมุนไพร signature ของดีที่เหมาะกับสายรักสุขภาพให้ลองดื่มกันอีกด้วย ลานตะบูนชุมชนบ้านท่าระแนะ มหัศจรรย์ unseen อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดตราดที่จะสร้างความตื่นตาให้กับผู้มาเยือน
เจอกันอีกสักทีจะดีไหม ไปกันอีกสักทีก็ดีนะ มีเพียงหาดทรายสายลมสองเรา อยู่กันยันเช้าไม่เช้ามันไม่ถึง ร้องเพลงจีบกันเหมือนตอนปีหนึ่ง ให้มันซึ้งสุดๆ ให้มันซึ้งสุดๆ หัวใจ ไปเที่ยวกันอีกสักทีก็ดีนะ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
เด็กชอบ Carnation UHT นมแคลเซียมสูง ลองเลย
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิลใหม่เมจิกฟาร์มเฟรชเยลลี่อร่อยเขียวสนุก เยลลี่มะพร้าวและเฉาก๊วย ลองเลย
ตกเย็นทีไรลูกไม่หอมหน้ากอดเหมือนเมื่อเช้า กลิ่นตัวเหม็นเปรี้ยวจากแบคทีเรีย ต้องนี้สบู่อาบน้ำเซฟกะช่วยขจัดแบคทีเรียต้นเหตุของกลิ่นกาย 99.9% เพื่อความหอมสดชื่นยาวนานใหม่เซฟกะกลิ่นลาเวนเดอร์
การคั่วอย่างเชี่ยวชาญ ทุกอย่างต้องใช่ ทั้งเมล็ด อุณหภูมิ เวลา สี กลิ่น จนเกิด แครกแรกที่ใช่ ให้กลิ่นและรสชาติเฉพาะตัว เนสกาแฟเรดครับ
เปิดได้สวยมากครับ เลี้ยงผ่านผู้รักษาประตูไปแล้ว
กำลังพลาดจังหวะสำคัญนี้เพราะพริงเกิลหรือเปล่า ก็มันอร่อยเวอร์หยุดไม่อยู่จริงๆ
เพลงของบอยโกสิยพงษ์ที่คุณหลงรัก เสียงของทีชัยเดชที่คุณคิดถึง 21 ตุลาคมนี้มาร้องเพลงที่คุณตกหลุมรักไปด้วยกัน เปิดขายบัตรแล้ววันนี้ จองเลย รายละเอียดเพิ่มเติม thaiticketmajor.com
เด็กชอบ Carnation UHT นมแคลเซียมสูง ลองเลย
เครียด
รู้ไหม การมองสีเขียวช่วยลดความเครียดได้
เครียดเว้ย
แต่ถ้าเอาไม่อยู่ รู้ใจมีบริการเสริมรถทดแทนระหว่างซ่อม
ราคานี้ได้รถทดแทนด้วยเหรอ
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด 30%
ใหม่เมจิกฟาร์มเฟรชเยลลี่อร่อยเขียวสนุก เยลลี่มะพร้าวและเฉาก๊วย ลองเลย
Head and Shoulders Apple Fresh ช่วยขจัดรังแคและให้ผมหอมสดชื่น มั่นใจ 100% Head and Shoulders
ดูเหมือนสะอาด แต่รู้ไหม มีคราบพลัคกำลังจัดปาร์ตี้ในปากคุณ สาเหตุของฟันผุปัญหาเหงือกและกลิ่นปาก เพราะแค่แปรงฟันคราบพลัคก็ยังอยู่ ต้อง Listerine Total Care Zero สูตรไม่แสบปากผสานพลังทำความสะอาดซอกซอนทั่วถึงทั้งช่องปาก ช่วยลดคราบพลัคได้มากกว่า 5 เท่า ลองเลย ปากสะอาดครบจบด้วยลิสเตอรีน
กระทิงแดงเลือกรวยได้ปี2แจกหนักทั่วประเทศกว่า 4.7 ล้านบาท
เลือกลุ้นทอง
หรือจะเลือกลุ้นรถแล้วไปลุ้นรวย และลุ้นล้านแคทไลน์ส่งรหัสใต้ฝาถึง 30 พฤศจิกายนนี้ กระทิงแดงเลือกรวยได้
ปวดหัว เบลล่าพารา ปวดประจำเดือน เบลล่าพารา ปวดหลัง เบลล่าพารา ปวดหัว ปวดหลัง ปวดฟัน ปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดประจำเดือน ปวดเมื่อยจากไข้หวัด
เบลล่าพารา ลดไข้ บรรเทาอาการปวดทั้ง 7
ปวดเมื่อไหร่ เบลล่าพารา ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม จากอินเตอร์ฟาร์มา อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สนับสนุนโดย ยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถ แก้ไข้ตัวร้อนผลิตจากสมุนไพร100%อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ แว็กซี่ ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนัง เป็นที่นิยมแพร่หลาย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน
7:15 นาทีค่ะคุณผู้ชมเช้าวันนี้ เชื่อว่าบางคนเนี่ยเลือกรับประทานโจ๊กเป็นอาหารเช้า
เหรอฮะ
งั้นติดตามข่าวเรื่องของคนชื่อโจ๊กกับโจ๊กในชามมื้อเช้าของคุณต่อเลยก็แล้วกัน เพราะว่าแผลหลายดอกที่หลายคนเนี่ยสืบลงไปลึกๆแล้วรู้สึกว่ามันมีความผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นคันชิตบุคคลที่เป็นคนโอนเงินให้ อันนั้นบัญชีม้า 100% แน่นอน เพราะว่าทนายอาจเพิ่งจะออกมาเปิดเผยนะคะว่าเขาเป็นคนติดยา แล้วตอนนี้หายไปไหนก็ไม่รู้ ส่วนบ้านที่บอกว่าเป็นของเฮียแตมเฮียแตมเป็นญาติกัน เมื่อสักครู่นี้เรายังตั้งข้อสังเกตกันเลยนะคะ คุณผู้ชมว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นคนสงขลาเป็นคนภาคใต้ แต่ไปมีญาติอยู่ที่อุดรก็ไม่น่าจะแปลกอะไร แต่ญาติใกล้ชิดสนิทสนมกันแค่ไหนถึงเอาบ้านโฮมทาวน์หรูมาปล่อยให้เช่า เดือนละแค่ 50,000 บาท มีการตรวจสอบไปแล้วพบว่าเฮียแตมกับบิ๊กโจ๊กเป็นญาติแต่ว่าห่าง จะใช้คำว่า
ห่างมากอะนะ
ห่างแบบ นับย้อนนับย้อนนับย้อน
ถึงกันไหม
น่าจะไม่ถึง
หรอ
แต่อาจจะเป็นแค่คนที่สนิทกันจนนับถือกันเป็นญาติพี่น้อง